เอาเลยติดแค่ตรงเนี้ย
เฮ้ย อ้าว
เฮ้ย
อ้าวอ้าวงงดิไอ้เหี้ยงงงง
อะไรวะ ไอ้เหี้ย
งงไหมเจี๊ยบงงไหม
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยดำน้ำเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยเข้าลก แค่นั้นเฮ้ยโดนด้วยจู่แล้วแม่ง ไม่หาเก่งอะมึง
ขาด
โดนด้วยเชี่ยเฮ้ย เฮ้ย กี่ไม้อะเอาไปช่อนนี่ไอ้โดนนี่3
ก็โด ไม้ ไม่รู้เรื่องไม้แรกผิดไม้ที่สองดันไม้ที่สามจบ เท่านั้นพอ
เขาลก
ไม่ต้องเอาอะไรมากมายกับกระปอมเอ
เขาคู่
ไม้แรกผิด
ของคู่กันว่างั้น
ไม้ที่สองดัน
ไม้3เป็นไง
เรียบร้อยเสด็จเก้งอุ้ยงัดที่ได้กูนึกว่า3 โล
เฮ้ยพอผมอ่ะมันกดชิบหายเลยอ่ะ
กัดเป็นกระปอมเอครับน้าเป็นหนึ่งครับผมชะโด ใช้เกือบโล เฮ้ย
อะไรวะ
โหวัดทะลุโหลกเลย
หยอกกระพือครับ
กระปอมเอสีเหลืองครับ โอเคครับผม
โอ้มันทะลุมั่งมันห่วยขนาดไหน
ฝากผลงานด้วยลงถูกที่ตีถูกเวลา ไม้แรกผิดไม้ที่สองตามไม้ที่สามโป๊ะ จบข่าวกระปอมเอมีเฮลั่นของ มาคู่หูคู่หางงมันงงมันงง
หวานเจี๊ยบ
<laughs> โอเคครับกลับมาสาย PE ตองหนึ่งของน้าเป็นหนึ่งครับผม
เฮ้ยอะไรวะ
เบอร์ตองใครๆก็รู้ของดี
นั่นแน่
สุดยอด